สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักนวัตกรรมดีๆ ที่มาช่วยเราดูแลสุขภาพเรื่องปากและฟันนะคะ นี่เลยค่ะ ไหมขัดฟันพร้อมไม้จิ้มฟัน ดูทุกคน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวก้านยึดไหมขัดฟันของเขาจะโค้งมนแบบนี้นะคะ อันเนี้ยมันช่วยให้เราเวลาเราจะเอาใช้ไหมขัดฟันเข้าไปขัดฟันซอกฟันด้านในอ่ะ มันจะเข้าไปแล้วก็สามารถซอกซอนเข้าไปในช่องฟันที่อยู่ฟันกรามด้านในได้ดีมากเลยทุกคน นี่ตัวแปรงของตัวด้ามของเขาก็จะโค้งมนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จับง่ายจับถนัดมือ แถมตรงแหลมๆนี้ก็คือใช้เป็นไม้จิ้มฟัน แคะเศษอาหารที่อยู่ตามร่องฟันด้านหน้าของเราได้อย่างสบายมากเลยทุกคน นี่นวัตกรรมดีๆ จริงๆ ทุกคน เราเอามาแนะนำกันบอกต่อกันไปนะคะ ใครมีญาติผู้ใหญ่ ใครที่แบบชอบใช้ไม้จิ้มฟัน บอกต่อกันค่ะ แชร์กัน บอกกันให้รู้ว่าเรามีนวัตกรรมดีๆ แบบนี้ออกมาให้ และสำคัญทุกคนสำคัญมาก ถูกคน ถูกมาก นี่หนึ่งกล่องทุกคนได้ตั้ง 50 ชิ้น กดไปเลยค่ะ 50 ชิ้นราคาถูกถูก กดไปเลยนะคะ บอกต่อกัน แชร์กันไป และกดไปใช้ด้วยนะทุกคน กดไปเลยจ้า ไหมขัดฟันพร้อมไม้จิ้มฟันค่ะ